แม่เนื้อหอมหนุ่มลุมตอมกันหน้าสลอน เสน่ห์บางอ่อนใครได้เห็นแล้วลำพึง ถ้าเป็นดอกไม้คงหอมเป็นที่หนึ่งหมู่แมลงผู้พึ่ง ไม้เขาคลึงเก็บกินเกสร ทำบุญได้นาจึงงามโสภาน่ารัก ได้ยนพองพัก ดังสวรรค์ประทานพร โอ้แม่เจ้าเอ๋ยไม่เคยรักใครมาก่อนผู้ชายไม้ปองเจ้าหล่อนสลับซับซ้อนจะเลือกไม่ไหว อยากจะรู้ว่าเธอรักใครกันแน่ จะรอจนแก่หรือจึงจะมีคู่ใจ มองดูเจ้าหล่อนยังไม่แน่นอนว่ารักใคร ตอบสักหน่อยได้ไหม ว่าหนุ่มคนไหนเป็นคนโชคดี แม่เนื้อหอมรูปเอวองค์ดังหงเหิน ยิ่งมองยิ่งเพลินตกหลุมรักเสียแล้วสิ